เก่งที่เป็นเด็กพิเศษค่ะจากโรงเรียนศรีนครมูลนิธิหาดใหญ่นี่แหละค่ะคว้าเหรียญทองระดับประเทศนะคะในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่
ค่ะ
หกสิบหก ค่ะที่โรงเรียนศรีนครมูลนิธิอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะนายยุคลนะคะแก้วนรงค์หรือว่าน้องฟิล์มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสี่ โรงเรียนศรีนครมูลนิธิที่เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันการประกวดวาดภาพระบายสีประเภทออทิสติก ม หนึ่ง ถึง ม สาม นะคะในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาค่ะและได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศลำดับหนึ่งนะคะสร้างความภูมิใจให้แก่ครอบครัวรวมทั้งโรงเรียนเป็นอย่างมากค่ะซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนครกล่าวว่าก็รู้สึกดีใจนะคะที่แล้วก็ภูมิใจที่น้องฟิล์ม
ค่ะ ค่ะ
เด็กพิเศษที่สามารถคว้ารางวัลได้ในครั้งนี้นะคะเนื่องจากโรงเรียนศรีนครมูลนิธิค่ะมีนโยบายในการรับเด็กพิเศษที่สามารถเรียนร่วมกับผู้อื่นได้เนื่องจากเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กพิเศษนะคะได้มีความรู้และสามารถดำเนินชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณสุภานีวาทสุขนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนครมูลนิธิค่ะ
โรงเรียนศรีนครตระหนักถึง ข้อบกพร่องนะข้อบกพร่องแล้วก็คิดว่าในความบกพร่องของเขาเขาจะมีจุดที่เป็นเลิศอยู่ก็สอดคล้องกับเด็กนักเรียนของโรงเรียนศรีนครที่ได้รับ รางวัลในระดับประเทศก็คือการวาดภาพระบายสีซึ่งเป็นคุณลักษณะคือเราพอเรารับมาเนี่ยเราก็จะพยายามดูแลแล้วก็จะให้เขาได้เรียนตามศักยภาพที่เขามีแล้วก็ส่งต่อจนจบม สามค่ะในส่วนตรงนี้นะคะเด็กที่จบม สามไปแล้วผู้ปกครองก็ยังเข้ามาอีกเพื่อที่จะให้ดูแลต่อเขาก็มาเป็นพี่เลี้ยงของน้องๆ ต่อไปอีกได้ ส่วนหนึ่งก็คือรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ขอบคุณคุณครูที่ส่งเสริมจนสามารถให้ เด็กหนึ่งคนที่เขา ไม่มีที่ยืนแล้วให้มีที่ยืนในสังคมแล้วเขาสามารถที่จะใช้วิชาชีพของเขาก็คือในเรื่องของการวาดภาพ ไปต่อยอดสามารถทำเป็นวิชาชีพของเขาได้เลยเพราะเขามีทักษะในด้านนี้ ขอบคุณคุณครูที่สามารถเจียสามารถที่มองเห็นคุณลักษณะของ เด็กพิเศษคนนี้ได้ ค่ะ
ในด้านของนางสาวเบญจกุลศรีจำเริญนะคะครูการศึกษาพิเศษที่ดูแลน้องฟิล์มก็ได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าตนนะคะเป็นครูที่ดูแลเด็กพิเศษมาสิบสอง ปีแล้วค่ะเนื่องจากมีความต้องการในการช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
แล้วก็มีใจรักในการเป็นครูนะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องฟิล์มมาก เนื่องจากก่อนหน้านี้น้องฟิล์มเป็นเด็กที่มีสมาธิสั้นแล้วก็ก้าวร้าวนะคะ แต่เมื่อได้รับการดูแลเอาใจใส่ น้องฟิล์มก็สามารถมีสมาธิมากขึ้นค่ะ ลดความก้าวร้าวจนสามารถประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้นะคะ เช่นเดียวค่ะ เช่นเดียวกับคุณกิติยานินโชวาทนะคะ ครูประจำวิชาศิลปะ ซึ่งเป็นครูที่คอยสอนน้องฟิล์มเกี่ยวกับการวาดภาพ ก็ได้เล่าให้ฟังว่าได้เห็นถึงความสามารถของน้องฟิล์มในด้านการวาดภาพ ตั้งแต่น้องฟิล์มอยู่ชั้นประถมศึกษา แล้วก็ภูมิใจในตัวน้องฟิล์มที่สามารถพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จนได้รับรางวัลมากมายเกี่ยวกับการวาดรูปนี่แหละค่ะ ประกอบกับตัวน้องฟิล์มเองนะคะ ก็ถนัดแล้วก็มีความชื่นชอบในด้านนี้อยู่แล้วนะคะ น้องฟิล์มก็เลยสามารถพัฒนาฝีมือตัวเองได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของครูการศึกษาพิเศษ แล้วก็ครูประจำวิชาศิลปะให้ฟังกันค่ะ
ค่ะสำหรับ ฟิล์มนะคะที่ที่ดูแลเป็นพิเศษขออนุญาตรื้อฟื้นก่อนว่าพฤติกรรมของฟิล์มเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา แต่ว่าพอเราใช้ในเรื่องของศิลปะ หรือการบำบัดมันจะมีนันทนาการให้สำหรับเขาด้วยนะคะ พฤติกรรมของเขาก็จะดีขึ้น เพราะว่าทุกวันศุกร์เนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้เด็ก กิจกรรมนันทนาการร้องเพลงวาดภาพนะคะ แล้วก็เราก็จะโคกับครูตามรายวิชาต่างๆ ให้ฝึกในกิจกรรมที่เขาชอบ ตั้งแต่ตั้งแต่เขาอยู่ประถมเพราะว่าเขามาอยู่กับหนูตั้งแต่ปหนึ่ง โดยโดยธรรมชาติของเด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะชอบเกี่ยวกับศิลปะการวาดภาพเพราะฟิล์มเนี่ยเขาจะมองมองอะไรที่เกี่ยวกับรูปเส้น แล้วก็เขาก็จะจำได้ดีความความจำเขาจะดีนะคะ เจ้าฟิล์มอืมก็เลยให้เขาวาดภาพ ทุกวันเนี่ยเขาต้องเขาต้องวาดภาพในสมุดของเขาวาดภาพอะไรก็ได้ทุกๆวันเขาก็จะมีเยอะแยะนะคะในสมุดที่ที่เขาพกอยู่นะคะ ก็ภูมิใจในตัวเขานะคะ เพราะว่า จากเด็กที่ ที่ ที่พฤติกรรมไม่ไม่พึงประสงค์เยอะกับว่าเขาอยู่นิ่งและพร้อมที่จะอยู่ออกสังคมได้แบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โดยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ
ตอนแรกที่น้องเขามาอยู่ปหนึ่งนะคะปหนึ่งเนี่ยเห็นน้องฟิล์มเนี่ยเขาจะปั้นดินน้ำมัน เวลาว่างของเขานี่เขาจะชอบปั้นดินน้ำมัน แล้วทีนี้ดินน้ำมันของเขาที่เขาปั้นเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่เยอะมาก ซึ่งไม่เหมือนกับเด็กปกติ นี่คุณครูก็เริ่มเห็นแววของเขาก็ ก็คิดว่าเขาน่าจะวาดภาพได้ ภาพที่คุณครูเลือกให้เขาก็จะเป็นภาพของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อันขั้นตอนก็คือการสอนก็คือให้เขารู้จักสี ทีนี้ภาพของฟิล์มเนี่ยจะเป็นภาพสีชอล์กซึ่งค่อนข้างจะจะ จะจะยากสักหน่อยหนึ่งในการลงสีในในระดับของเขา แต่ว่าเขาก็สามารถทำตามที่คุณครูสอนได้ โดยการไล่สีไล่น้ำหนักสี การวางรูปแบบของภาพ การวางองค์ประกอบของภาพ ทำได้หมดเลย เขาเขาจะมีทักษะดีมากค่ะ สามารถจำได้ทุกอย่างที่คุณครูสอน ในปีแรกที่ไปแข่งเนี่ย เขาให้เวลาในการแข่งขัน สามชั่วโมงที่เมืองทองธานี สมาธิของฟิล์มตอนนั้นอยู่ได้แค่ชั่วโมงเดียว ทำเสร็จแล้วชั่วโมงเดียวนี้ออกแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าความความความ สมาธิของเขามีแค่นั้น แต่เขาก็สามารถ คว้ารางวัลเหรียญทองอันดับสี่มาได้ แต่ปีล่าสุดเนี่ย ฟิล์มอยู่ได้ครบสามชั่วโมงเลยค่ะ อยู่ได้เต็มแล้วก็รายละเอียดของภาพอะไรก็มีทักษะยิ่งขึ้น
ตอนที่เราได้ไปหาน้องฟิล์มนะคะเราก็จะสามารถสังเกตได้เลยค่ะว่าสมุดของน้องฟิล์ม
ค่ะ อืม
ก็จะมีการวาดภาพซึ่งเป็นตัวการ์ตูนที่น้องฟิล์มนะคะก็จะเปิดออกมาให้เราเห็นว่าเนี่ยเราวาดเป็นตัวไหน
อืม ค่ะ อ่า แล้วยังบอกได้ด้วยว่าการ์ตูนอันเนี้ยชื่ออะไร
ก็ ใช่ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเหมือนเป๊ะด้วยนะ
โอ้ น้องมีความสามารถจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็แสดงความยินดีกับน้องฟิล์มกันด้วยค่ะ ที่ชนะการแข่งขันการระบายสี
ใช่ค่ะ
อ่าที่สำคัญเลยค่ะ น้องอิงคะ ก็ถือได้ว่าอนาคตต่อไปก็เป็นการต่อยอดในเรื่องของการประกอบอาชีพได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าและนี่ก็คือเด็กดีเด็กเก่งของเรานะคะ ก็ยังมีให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ